สวัสดีครับ ก็พบกับผม fenrirwolfen นะครับ กับ Silent Hill ทู Part ยี่สิบสอง นะครับ หลังจากที่เราได้ เอ่อ ได้เกือกม้ามาแล้ว <laughs> แล้วผมก็ไปเช็คไกด์มานิดนึง ก็ปรากฏว่าผมจะเขาบอกว่าผมจะต้องไปแถวนี้ เขาบอกว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมสามารถใช้เกือกม้าบนนั้นได้นะครับ ก็ไปกันเถอะ let's go เอ้ย เรือนจำนี้น่าอยู่สมัดเลย <laughs> ทำไมต้องให้กูเดินหลายรอบจังวะ เน่ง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 ห้องนี้ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ถือปืนพกอยู่นะ เพราะงั้น ห้องนี้ ตอนแรกที่เราหาอะไรกันไม่เจอ ก็อ๋อนี่ไง something on the floor ต้องหาอะไรมาดึงมัน เพราะงั้นในไกด์เขาบอกว่าให้ผมใช้ horseshoe combine กับ lighter combine กับ wax doll ทำอะไรได้วะ โอ้ละลายแว็กลงไปแล้วก็เอาเกือกมาเสียบลงไปกลายเป็นเฮียต่อให้กูสมองจะทำงานแค่ไหนกูก็นึกไม่ออกนะแบบนี้ Will you jump in? Obviously yes. <laughs> Let's go James. แล้วก็ลงไปนั่งท่าสวยอีกนะครับ ฮะ ที่นี่คือที่ไหนอีกเนี่ย นี่คือชั้นใต้ดินหรือเปล่า ใช่แล้วแหละ It look like the lock is broken. กูขึ้นกลับไปไม่ได้แล้วนะครับ ใช่จริงๆด้วยชั้นใต้ดิน กูควรจะเข้าห้องไหนก่อนดี ห้องนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย It look like the lock is broken. As I approach the door, I get a whiff of some rotten smell coming from inside. มีกลิ่นเน่าๆมาจากข้างในนะครับ ตอนที่เราเดินเข้าไปที่ประตู แสดงว่ามันจะต้องมีศพอยู่ในนั้นแน่ๆเลย แน่ๆเลย อ่า เหลือประตูเดียว เฮ้ย ทำไมมีห้าบานวะ นี่แมปเขียนมีสี่บานนี่ไม่ใช่เหรอ อ่า ไม่รู้ละ เฮ้ย บานนี้เข้าได้ กลับไว้ก่อน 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 เอาบานนี้ก่อน เยี่ยมไปเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย ที่นั่นคือที่ไหน เหมือนกูเห็น เหมือนกูเห็นขา เหมือนกูเห็นขา กูไม่มีแผนที่ด้วยนะครับ ขอบคุณ เหมือนกูเห็นขา เหมือนกูเห็นขาเต็มเลย ไม่ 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 Ew. The corpse smell not in rotten flesh. Oh my god. เป็นศพนะครับ เป็นศพ เป็นศพ กูจะเจอบอสเหี้ยอะไรไหมเนี่ย ไม่รู้เพียบเลย Oh my god. Oh my god. It's a ขา again. No. No.
It's the car again. This corpse into this hole. นี่คือ นี่คือหลุมฝังศพเหรอ There's a hole in the floor. I can see the bottom. How far does this thing go? Will you go down? Obviously. จริงๆแบบมันไม่มีทางอื่นแล้วอะ <laughs> ตุบ ที่นี่เหม็นมาก ที่นี่เหม็นเหี้ยๆเลย และเจมก็ไม่เคยล้างมือแล้วก็มาเกาหัวนะครับ <gasps> ทำไมเพลงมันหลอนอย่างนี้ ทำไมมันหลอนอย่างนี้ No เอากูออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้กูจะมาหาแบรี่กูไม่ได้ตั้งใจจะมาเยี่ยมเรือนจำที่นี่เลย เฮ้ย อะไรวะ มีหลุมอีกเหรอ พ่อมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ย I have to go down anyway. Let's go James. มึงไม่ล้างมือมาหลายรอบแล้วไม่ต้องห่วงหรอก วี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  เออท่าไม่สวยเลยรอบนี้ <laughs> ขอบคุณเจมส์ เออ get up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  don't wanna hear it. เจมส์มองอะไรไหม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีล็อกพังอีกบานหนึ่งครับ เจมส์กำลังมองอะไร James is looking at something on the floor and then what? มึงมองเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ยฮะ มองอะไร มึงมองอะไร มึงมองอะไร คือมึงมองเหี้ยอะไรวะ ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยนะมึงมองอะไร นี่เหรอ อ๋อ ข้ามประตูไป Shotgun shells. Okay. And then I see something else. It's the first aid. And then I see something again. Again again. มันคือลิฟต์มันคือลิฟต์ ชิบหายละบรรยากาศอย่างนี้ ชิบหายละ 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 กูต้องเจอตัวเหี้ยอะไรแน่ๆเลยระหว่างอยู่ในลิฟต์ นึนนึนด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 ึนท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบขณะนี้ลิฟต์ทาง Silent Hill ได้ทำการพวกท่าน เจมมองอะไรนักหนาวะ ขณะนี้ลิฟต์ Silent Hill กำลังพาพวกท่านลงไปสู่ที่ไหนสักแห่งที่ ลึกมาก ลึกเหี้ยๆเลย และพวกท่านหวังว่าคงจะมีความสุขกับการได้เที่ยวที่ลึกเหี้ยๆนี้นะคะ เจมส์มึงมองอะไรเจมส์เจมส์กูถืออะไรอยู่ กูถือ shotgun โอเค อ่าบัลลบดาบาบาบาเปิดไม่ได้แล้วด้วยอ่าอ่าอ่า What do I fucking do? อ๋อมีอะไรอีก Handgun bullets, thank you. เอ๊ะถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว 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 ประตูหลอนมากเลย ประตูหลอนมาก ที่นี่คือที่เฮียอะไรเนี่ย กูไม่ได้กดลิฟต์มาที่นี่เองด้วยนะ ที่นี่คือจุด save Oh my god, thank you. <laughs> This is elevator. ขอบคุณ You don't say, you don't say. กูไม่รู้เลยนะว่าเป็นห้องลิฟต์เนี่ยสัตว์ทำไมประตูมันดูหรูขึ้นมา ทำไมประตูมันหรูมากเลย แล้วมีเสียงตัวเดินเดินอีกแล้ว เต็กเต็กเต็กอ่ะปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟสิ โอ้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 มันเดินวน เดินวน มันเดินวน เราไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกัน I can't get through here because of the wire attached to the the part. ที่นี่คือที่ไหนฮะมีการวาด map เองด้วย <laughs> Oh my god, so awesome. โอเค ไม่เป็นไร มันเดินวน เราก็จะเดินไปกับมันนะครับ ดีไหม มันจะเดินมาหาเราหรือไม่ มันจะเดินมาหาเราหรือไม่ คงไม่มั้ง ไม่เดินสวนกับมันละกัน นิ่ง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 มันเดินมาหาเราแล้ว อียะ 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 ไอ้ยะ เหยียบหัวมึงอือโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เยอะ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  ที่นี่คือที่เฮียอะไรเนี่ย โอ้มีที่ให้ลงอีกแล้ว เราควรลงไปไหมลงไม่ได้ด้วย Fuck fuck what the fuck? Oh no, oh no. ปิระมิดเฮดเหรอ มึงรอกูเล่นแน่ๆเลย เปิดสิ เปิด เปิด เปิดเฮ้ย Oh my god นี่มันชักจะหลอนขึ้นไปมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ นี่คือ I got a great knife. I got a shotgun shells. นี่คือห้องทำงานปิระมิดเฮดเหรอ กูได้อะไรมาเนี่ย Oh my god, I got a knife of Pyramid Head. เออเออ กว่ากูจะเหวี่ยงได้ทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณ กูเจอปิระมิดเฮดอีกแล้ว กูเจอปิระมิดเฮดอีกแล้ว กู กูรีบไปดีกว่า กูรีบไปดีกว่า Oh no, something on the floor and it hurt me again.
Go up this way แล้วกูก็จะโผล่มาตรงที่ที่แม่งเดินวนกันอีกรอบนะครับ อะไรวะ โผล่มาที่เดิมเลยนี่หว่า เออ ตรงนี้มีเฮียอะไร เออ กูวาดแผนที่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณมากเจมส์ ขอบคุณจริงๆ เจมส์แม่งวาดแผนที่เก่งมากนะครับ โห หลอนไปไหมสัตว์ หลอนไปนะสัตว์ <laughs> No! No, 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 no. I'm just kidding you bitches. มึงมาพร้อมกันสองตัวกูก็กลัวนะเว้ย กูกลัวนะเว้ย อ่ะมาตัวเดียวกูไม่กลัวแล้วสัตว์ ฮ่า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 อ่าฮะอ่าฮะอย่าได้สองตัวไม่เอาสองตัวไม่เอา เอาตัวเดียว เอาตัวเดียว no ไม่ถึง ไอ้เหี้ยมีการเดินถอยหลังด้วย ขอบคุณ ไอ้ยะ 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 เมื่อกี้ปิระมิดเฮดมันถือแพงมาตีหัวกูแบบเดียวกันใช่ไหม ใช่มั้ง ใช่แหละ โอเค กูไปทางนี้ได้เนอะ แล้วกูก็ข้ามมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งของบันไดหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย คนละห้องกัน What the fuck is this place? หมุนหัวได้ด้วย ไม่เอาอย่าพึ่ง อย่าพึ่งหมุนเจมอย่าพึ่ง ไปมือบอลของเขามันไม่ดีนะเจม เจม กลัวนะเจม กลัว กลัว นี่คือห้อง ห้องอะไร ห้องเหล็ก เอ่อ ถ้ากูหมุนหัวตรงนี้ ห้องจะเปลี่ยนไหม เชดโด จริงๆด้วย แต่กูยังไม่ควรทำอะไรตรงนี้ เนอะ กลับก่อน ห้ามมีตัวอะไรออกมานะ ห้ามมีตัวอะไรออกมานะ กลับไป save ดีกว่า ที่นี่คือที่ที่โคตรแมงเลื้อยกันอีกแล้วนะครับ ขอบคุณ ที่นี่คือที่ที่เอ่อโรแมนติกมาก <laughs> มีตัวเลื้อยๆระหว่างทางด้วยนะครับแงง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 ตรงนี้มีเหี้ยอะไรไหม ไม่มีทางตัน ขอบคุณ กูเปลืองกระสุนฟรีกับไอ้พวกเหี้ยนี่อีกแล้วนะครับ ถ้ากูเอา Great Knife ฟันตรงนี้ ประตูจะเปิดให้กูหรือไม่ ลองดูแล้วกันนะ เหี้ย ไม่ผ่านขอบคุณ ไอ้เหี้ยมันควรจะตัดได้ปะ แม่ง fuck logic มากเกมเนี้ย โอเค save เออ มันสนุกมากที่ได้พบกับ Pyramid Head กันอีกรอบนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก และ save กันที่ elevator ต่อ ก็ like favorite share ถ้าชอบ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับผม fenrirwolfen เอาใหม่ fenrirwolfen กับ Silent Hill สอง นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ